สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกทุกท่านเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมมีพระปิดตานะครับปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะเป็นรุ่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนะครับเป็นเนื้อใบลานผงธูปนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี ปีสองห้าสี่หนึ่งนะครับสำหรับองค์นี้จะฝังตะกรุดนะครับเป็นตะกรุดเงินนะครับสองดอกเนาะองค์นี้จะฝังตะกรุดเงินหนึ่งดอกนะครับเป็นพิมพ์ปลดหนี้นะครับขนาดกลางๆหลังยันนะมหาเศรษฐีนะครับมีแค่ยันเดียวเนาะพร้อมกรอบพร้อมตลับ นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งนะครับวันนี้ได้มาแบ่งปันอยู่สององค์นะครับอย่างละหนึ่งองค์นะครับมาดูหนึ่งดอกก่อนแล้วกันเนาะ นะครับรุ่นนี้ก็จะได้ชนวนมวลสารเก่าที่เททันหลวงปู่โตท่านเมตตาอธิษฐานจิตเสกนะครับนะมวลสารแล้วก็ผงเท่าอัฐิธาตุผงเท่าอังคารธาตุของหลวงปู่โตนะครับนำมาเป็นมวลสารของพระรุ่นนี้ด้วยนะครับแล้วก็พร้อมตลับสวยๆนะครับแบบนี้พร้อมบูชาขึ้นคอได้เลยนะครับมาดูองค์พระกันนะครับด้านหน้าก็จะเป็นพระปิดตานั่นเอง นะครับรุ่นนี้สร้างอยู่สองเนื้อนะครับคือเนื้อเกสรแล้วก็เนื้อใบลานนะครับนะ นี่ใบลานนะครับหรือใบลานผสมผงธูปนั่นเอง นะครับสวยเดิมนะครับเป็น อีก หนึ่งเนื้อนะครับที่ได้รับความนิยมนะแล้วก็หายากมากนะครับสำหรับ แบบฝังตะกรุด นะครับ นี่ เห็นไหมนิ้วนะครับเรียงสวยเนื้อสวยมากนะครับพร้อมตลับหลังยันนะมหาเศรษฐีนะครับอย่างที่เคยบอกไปนะครับมีแค่ยันเดียวนะ นี่เลย นะครับมีแค่ยันเดียว นะครับอ่ะมาดูองค์ที่สอง นะครับสำหรับองค์นี้จะ ฝังเป็นนะครับตะกรุดเงินนะครับสองดอกเนาะ นะครับสวยเหมือนกันทั้งสององค์เลย นะครับสวยเหมือนกันทั้งสององค์ ลองดูแล้วกันนะครับเผื่อพี่ๆเนาะท่านใด นะครับชอบหรือว่ากำลังหาอยู่ นะครับสำหรับเนื้อนี้ก็หายากเหมือนกันนะครับนะ ได้รับความนิยมและหายากนะครับหายากกว่าเนื้อเกสรเนาะ องค์นี้ฝังตะกรุดเงินนะครับสองดอก นะครับกำไลข้อเท้าเต็มๆนะครับ หลังยนะมหาเศรษฐีนะครับนี่ มวลสารเห็นไหม นะครับเป็นเม็ดเป็นเม็ด นะครับกระจายทั่วทั้งองค์ ประมาณนี้ นะครับสององค์นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับองค์นี้นะตะกรุดเงินนะครับหนึ่งดอก นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่ง พันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับเช่าหาบูชารีบทักรีบโทรรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ รับประกันพระแท้นะครับนะ สำหรับองค์นี้ฝังตะกรุดเงินสองดอกน้องจะเปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะครับได้เช่าหาบูชากันอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นพี่นะครับไม่ถึง สองพัน ด้วยนะครับนะ พี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชานะครับรีบทักรีบโทรรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็รีบติดต่อเข้ามาแล้วกัน นะครับขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ